ไม่มีรถเลยนะ เป็นทางเฉพาะมอเตอร์ไซค์กับจักรยานสามล้อดีมากเลยอะ แยกเส้นมาให้อย่างนี้นะครับ อันนี้มีแต่รถเล็ก เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์นู่นนะครับ ขวาสุดบีบเข้าไป เข้าไปตามทางเลยนะ เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์เข้าไปก่อน ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ตามมาก็ให้เขาแซงไปก่อนนะ เราช้านะครับ มันขี่มาให้ดูเลยนะว่า ประมาณทรงไหนนะครับ จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวต้องจอดต่อคิวกันก่อนนะครับ จ่ายตังค์นะ เอาละงานมาแล้วนะครับ อ้าว ข้ามมาก่อนนะครับ ไปซื้อตั๋วก่อน เดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บนะครับ Sorry and pay ticket and two bicycle and two person. Two bicycle two person. นี่นะครับราคาเรทนะ Bicycle this เอา ไปซื้อตั๋วมาได้แล้วนะครับ ก็นี่นะ แตะไปยังไม่รู้นะว่าเท่าไหร่2 ริงกิต
เดี๋ยวมันใช้บาร์โค้ดที่สแกนป่ะ
ใช่
โอเค มันใช้บาร์โค้ดสแกนตอนเข้า
อ่าฮะ นี่นะ เก็บตั๋วไว้ด้วยครับ อ่ะย้อนกลับไป เอาแล้วนะครับ สแกนผ่านไปหนึ่ง เดี๋ยวดูนะ บาร์โค้ดนี่นะ โอเค แตะล่างนะครับ แล้วก็เข็นผ่าน โอเค ตามนี้เลย เราไม่มีบัตรเหมือนบัตรโดยสารเขาก็ต้องใช้วิธีนี้นะ ไปซื้อตั๋ว2เหรียญแล้วก็มาต่อคิวส่งนี้เลย เรียวๆ เดี๋ยวรอคนลงมาจากเรือนะครับ แล้วเราก็ขึ้นนะ ออกตัวแล้วนะครับ อ้าว มอเตอร์ไซค์กับจักรยานขึ้นเป็นพวกแรกนะครับ พอเราขึ้นไปจอดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ผู้โดยสารนะครับ ที่อยู่ข้างในขึ้นกันเองนะ จะขึ้นเป็นกลุ่มๆกันนะครับ นี่นะตรงนี้นะ เราไปทางขวานะครับ จะเป็นช่องจอดจักรยานนะ เนี่ยนะครับก็จะเป็นบรรยากาศ แล้วก็กลางที่นั่งตรงนี้ได้นะ รถก็จอดทิ้งไว้นี่ใส่เบรกมือล็อกให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวมันจะมีคลื่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพอเขาปิดฝาท้ายอันนี้ปุ๊บก็แปลว่าไปได้แล้วนะส่วนคนที่มาเสร็จปุ๊บจะเข้าไปนั่งข้างในก็ได้ประมาณสัก15 นาทีเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็ออกด้านนู้นสำหรับคนที่ไม่มีจักรยานมาด้วยนะ ก็จะขึ้นเดินอย่างนี้เลยนะเข้านี่ห้องแอร์นะครับข้างในแล้วก็ไปออกด้านหน้านู้น Hello, I'm sorry. I want to come back to Butterworth. พี่อันจอดรออยู่ตรงนี้นะครับ ไปคุยกับน้องเข้ามา
อ่า
ว่ารถไฟไปได้ไหม
อ่า
น้องก็บอกเคยมุกแต่ไปอีโป
อ่าอีโปได้ฮะ
แต่ว่ากัวลาลัมเปอร์
อ๋อคืออีโปน่าจะได้แหละนะเพราะข้อมูลหลายๆสายบอกไว้ได้
เดี๋ยวเราจะหาที่พักนะครับพี่อันดูเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
400 กว่าบาท
400 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็สภาพออกจากตรงนี้ก็จะมีท่ารถซ้ายมือนี่นะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสถานีรถบัสนะครับ มีวิ่งฟรีด้วยนะข้างหลังที่มีคำว่า CAT เนี่ยนะครับเป็นป้าย LED เนี่ยนะ CAT นะครับ ก็ จะเป็นรถนั่งฟรีนะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นวิธีนะครับในการหา ที่พักนะครับดูที่จอดจักรยานก่อนนะ เป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีจักรยานแล้วเนี่ยทริปนี้ล่มนะครับอย่าให้หายอย่าให้อะไรก็คือ เราคงไม่ยกจักรยานขึ้นห้องนะครับเพราะว่าห้องที่ปีนังเนี่ยน่าจะเล็กนะฮะแคบเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกทีนะ ไม่สามารถที่จะและอย่างหนึ่งเราไม่ไหวยกจักรยานขึ้นห้องนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะล็อกไว้ที่ล็อบบี้นะครับไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ล็อก 2-3 จุดนะครับล็อกไว้ด้วยกันพ่วง ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะได้ห้องยังไงนะจะได้ที่นี่หรือที่อื่นนะครับเดี๋ยวว่ากัน ก็ตอนนี้เราเข้ามาจอดด้านในนะเดี๋ยว ข้างหน้าเดี๋ยวเราขึ้นรูปไปให้ดูแล้วก็นี่นะรถพี่อันลิฟต์เก่านี่ไม่ได้ใช้มีบันไดขึ้น2ทางนะ ของเรานี่ขึ้นด้านนู้นแล้วก็ขึ้นไปนะที่ชั้น2ห้อง11ด้านหน้านี่เป็นร้านเบเกอรี่นี่นะรวมกันนะล็อบบี้อยู่ตรงนี้ ร้านขนมอยู่ตรงนี้จากที่พักเรานะ Google นำทางนะแปะไว้ที่หน้าแฮนด์อย่างนี้เลย อนุรักษ์ไว้นะครับทุบหรืออะไรนี่ยูเนสโกนะมีผลนะฮะถ้าเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมมากเกินไปก็อาจจะโดนถอดได้นะอย่าดีใจว่าได้ยูเนสโกนะครับรักษาไว้นี่ยากกว่านะร้านอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะข้ามถนนไปนะ
ให้ปั่นข้างบนนี้
นู่นไงพี่
จักรยานให้ปั่นข้างบนนี้
นู่นน่ะสกอตอะ ฝั่งนู้นน่ะ2ร้าน มีร้าน service ร้านนี้เลยนะครับ นี่นะนี่ก็มีนะครับร้านจักรยานกับร้านนี้ขอล็อกก่อนนะ
แล้วคุณนี่เขาไม่ล็อกโดนขโมยเลยใช่ไหม
ใช่นี่นะครับล็อกไว้ข้างหน้าก่อนนะโอเค เข้ามาในร้านแล้วนะเดี๋ยวหาอะไรก่อนนะ Sorry and chain 9 speed
9 speed.
Yep yeah Shimano ใช่ไหม นี่ก็มีนะโซ่เฟืองนะ ตีนพงตีนผีเพียบที่ใส่ขวด
Shimano chain 9 speed.
Yep
300 กว่าเหรียญไม่งนี่ล่อไป3,000
ไม่ถูกครับผีถึงป่าช้าข้างในขากระติก
ไม่ถูกเลยนะ
ไม่ถูกพี่นี่นะครับอะไรเพียบ Yeah
10 speed,
and 9
9 speed, Taiwanese.
9
This one 9 speed.
oh and
10, 11, 12,
oh
9 speed.
and Shimano and
Shimano 10 speed.
10
ง่าย
ไม่มีพี่
9 don't have.
สวย don't have
ไม่มี
Taiwanese.
มีหมดนะครับใบดงใบดิสนะ160 มิล SLX Deore
10 speed off.
10 โอ้โห
This one also 10.
ใบจงใบจานมีหมดนะ Yes
Now coming all 10, 11, 12.
10 85 ริงกิตนะ600-700 บาทนะครับมี10 11 12นะ
80 ringgit.
Yeah 85โทรศัพท์เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มีแต่10 10 speed 85นะครับอยู่ที่661 บาทนะ10 speed
ข้าวไม่มีใช่ไหม
ไม่มี9 9มีธรรมดาก็นะพี่ก็มันไม่ใช่ของ Shimano แต่ใช้กันได้มันเป็นของ VG ไม่เคยเจอ
หาซิโมโน่ดีกว่ามีหลายร้านนี่เหรอ ลองมาดูก่อนถ้าไม่ได้ให้เอาตรงนี้เพราะตรงนี้ใกล้บ้านตรงนี้มันใกล้โรงแรมสุด
65 นะครับ 65
ถ้าไม่ได้เราค่อยมาเอาอันนี้แม่งดูดิของ105 11มาเลยอ่ะ
65
เดี๋ยวนี้10แม่งไม่ค่อยมีแล้วว่ะ
65 ริงกิตสำหรับ9 speed นะครับก็จะอยู่ที่505บาท506บาท9 speed
ของชิมาโน่500กว่าบาทเหมือนกันนี่แต่ดูแล้วมันก็น่าโอเคนะ
ก็ถ้ามันไม่มีทางเลือกก็ต้องเอานะ
ใช่เดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่นกัน
ก็เดี๋ยวขอ ดูก่อนนะว่าเท่าไหร่ ร้านที่3ใช่ไหมพี่
อันที่สอง
จับไปร้านที่3มีหมดนะน้ำยาหยอดทรงหยอดโซ่นะฮะ เกาะปีนังนะเดี๋ยวจะขึ้น ร้านไว้ให้นะครับน้ำยาหยอดโซ่นี่ถ้าเป็นแบบเว็บนี่48ริงกิตเอ้ย30อ๋อขวดเล็ก38ขวดใหญ่48ถ้าเป็นแบบ dry นี่38เดี๋ยวขึ้นราคาไทยไว้ให้นะมีหลายยี่ห้อนะไอทรง X2 ถ้าหมดก็มาเติมกันแถวนี้ได้นะหาซื้อพกเพิ่ม ราคาเท่าไหร่ก็ต้องซื้อนะอะไหล่ซีดี กระเป๋าหน้าแฮนด์นะชุดเครื่องมือซ่อมบำรุงนะครับ มีบันได MKS อ่ะ
MKS.
อย่า
Japanese one.
ซิดนะ รุ่นประมาณปี 90 นะของใหม่
900 เมตร
มีหมดนะที่นี่นะ วินเทจนะ
ห่างจากนี้
แคมแพ็กโนโลนะครับ
ห่างจากนี้900 เมตรร้าน
ไป เดี๋ยวเราลองไปดูอีกร้านก่อนนะครับ อะไร XT มีนะ นี่นะ XT นี่ครบเลย พี่ผมว่าพี่ต้องเปลี่ยนชุดเกียร์ที่นี่แล้วพี่อัน
จบเลยใช่ไหม
<laughs> มาเป็น10 speed นี่ XTR
ซื้อสปีดเขาบอกไม่ดีไม่รู้เดี๋ยวนี้
XTR นะสวยมาก
ใช้ได้เหรอซื้อสปีดแต่ก่อนเขาบอกไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีตอนนี้ไม่มีอะไรอะเลือกเอา เอานะครับ ตัวแทนสกอตนะครับ ร้านนี้นะ ถ้าใครอยากได้ location อะไรยังไงนะครับติดต่อมานะเดี๋ยวส่งไปให้นะครับทางแม็กมีนะ
ห่างจากนี่มีชิมาโน่ห่างจากนี่950 เมตร
950 เมตร ไป พี่อันครับความรู้สึกไงที่ search เจอร้านชิโมโน่ครับนี่
ดีใจมากเลยครับ ไม่หรอก
รอกตกปลาครับ เป็นไงครับด้วยความรู้ใหม่ว่าชิโมโน่ก็ผลิตรอกด้วย
เพิ่งรู้
<laughs> ต้องการ
Search ใหม่
หาโซ่พี่หาโซ่
search ใหม่ search ใหม่
นี่นะเรื่องงี่เง่าที่เราควรรู้เลยนะครับ search เจออย่าดีใจนะกลายเป็นอุปกรณ์ตกปลาคันเบ็ดและฉิบเลยร้านใหญ่ด้วยนะนี่ กำลังจะไปร้านที่2นะครับห่างประมาณ2 โลกว่านะหาอะไรกันให้ได้นะวันนี้นะนี่นะครับบรรยากาศบ้านเมืองเขานะนี่เข้ามาจะแบบ เหมือนจะจุด center ใจกลางเมืองนะครับที่เขาอยู่กันไม่ใช่โซนท่องเที่ยวนะ จักรยานก็ต้องจอดนะครับคนเป็นลำดับหนึ่งนะ นี่ปีนัง Bike Shop โอเค
โอ้โหร้านใหญ่เลยมีแน่นอน
ขายแบตเตอรี่แต่จักรยานเยอะพอๆกับแบตเตอรี่เลยร้านนู้นห้อยอยู่ Hello, I want you and chain 9 speed.
Change to
Yep, Shimano.
the chain 9 speed chain.
Yep, and over there. Yeah, 9 speed. โอเคเข้ามาดูในร้านกันเลยนะครับ นี่นะครับอะไร
นี่ชิมาโน่
นะ How much price?
ใช่เหรอ
HG 73
มันเขียน105 109ไม่กล่องไม่เหมือนที่เราใช้วะ
9 speed.
นั่นแหละกล่องไม่เหมือนกัน
How much price?
This one is 85.
85.
เท่าไหร่นะ
85 include and chain. อ๋อ
85คูณ
8
680แพงกว่าไทย100กว่าบาท
นี่นะ โอเคไหมพี่
ไม่แต่มันไม่ใช่ชิมาโน่ใช่ไหม
ชิมาโน่
ใช่เหรอทำไมหน้าตามแปลกๆวะ
กล่องมันเนี่ย พร้อมเปลี่ยน
จำเป็นถ้าเปลี่ยนเองเท่าไหร่ถามมาดู
ฮะ
ถ้าเปลี่ยนเอง
เปลี่ยนเองก็ 680
เอาให้เปลี่ยนให้
See? It's posting like up, not down here.
Yep.
Wrong fix.
โอเค พี่ขาตีนผีพี่งอนะ
ฮะ
ขอขาตีนผีพี่อะตอนที่มันสะบัดอะงอไปละ
ดัดได้ปะ
ไม่งั้นต้องเปลี่ยนยันตีนผีอะ
You see your one.
Yep, and center line. Yeah. Okay, I'm change.
ใช้ไปก่อน
ถ้าดัดนี่มันไม่อยู่ใน center line ไงมันเบี้ยวเห็นนะ เนี่ย ลายมันอะ alignment มันไม่ได้
ไปกระแทกไงยกกระทงกระแทกวะเนี่ย
ฝั่งเกียร์นี่มันแน่นอนจริง ไม่ใช่แบบอยากยกอยากจับอะไรก็ได้นะ
ชิมาโน่มันออกแบบมาไม่ดี
โอ้โห
ถ้าดีมันต้องทน
ผมว่า user
ถ้าดีมันต้องทนกว่านี้
error แล้วเนี่ยไม่มีตัวย้ำโซ่อ๋อเป็นตัวบีบโซ่ไปดูนะครับมีอะไรอะไรมั่งนะ นี่นะก็ดูกันนะ มันคงบอกได้ไม่หมดนะ ต้องตามหาเอานะครับเนี่ยผ้าเบรกนะดิสเบรกมีเยอะนะชิมันเยอะสุดก็ชิมาโน่นะครับ แล้วก็ hand grip ของพวกเสือหมอบ ใส่บงใส่เบรกใส่เกียร์ อ๋อ มี Kool Stop นะครับข้างบน โอ้ Avid มีนะครับ มี Avid มี Kool Stop Hope ก็มีนะ ร้านนี้ Water bottle. Yeah.
So after MCO, these are the bikes
อ๋อโอเค
to sell
Yeah.
to student, UM student, UM. So the five of them bought 5 units. So we supported them by giving them a spare tube.
Okay. How much?
So the bike survived it.
80อันนี้ของผมก็ใช้ไปคลองไปก่อนนะก็144 บาทนะ ดีกว่าไม่มีนะ อันนี้หนึ่งพี่ผมอยากจะบอกอะไรพี่ให้เนี่ย Avid
B7
Kool Stop
ไม่ใช่ BB7
Avid original เนี่ย
BB7 เปล่า
ใช่
ถามว่าเท่าไหร่เปลี่ยนที่นี่ก็จบหมดเรื่อง
BB7
70 เหรียญเอง
87 56 560 บาท
ไหน87 70 เหรียญเนี่ย
70
70 เหรียญก็500 กว่าบาท
<laughs> จาก 1,500
เท่ ของแท้ด้วย
เออ
เสือก
โอ้โหแต่พี่มาไม่ถึงนี่แน่นอน
ล่วงก่อนเนี่ย
ร้านนี้นะครับมีนะครับ BB7 นะ Cool Stop Avid นะครับ Hope ครบนะผ้าเบรกตระกูลผ้าเบรกถูกนะ ลาเล่นะครับ Bridgestone มือ 2 มือ 1 นะ มี Trek Pinarello นะครับ S-Works นะครับ นี่ตัวตำนานในอดีตเลยเนี่ย Mountain Sky Cycling นี่ก็หายากนะครับ ดังในยุค 90 นะขอเราคิดตังค์แป๊บนะครับ เดี๋ยวสรุปให้นะ
คิดค่า service ปะ
โอเค รวมแล้วพี่ ผมถามแล้ว include นี่นะครับ ชื่อร้านนะ เป็นไงครับพี่รู้สึกรถเสียกลางแดน
รู้สึกว่าจะไปอะไรนะทริปใกล้ลงอีกเรื่อยๆแล้วเพราะตังค์เริ่มจะหมด รถเสียต่างแดนซ่อมที่หาดใหญ่550ไม่ยอมจ่ายดูดิ
เหนียวไว้
เหนียวไว้
แล้วมาจ่ายเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าโปรต่อบอกว่ายังได้อยู่โซ่ยังได้อยู่เรียบร้อยเลย ถ้าโปรต่อบอกโซ่ต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้โห มาลงที่ผมอีก
ต้อง โทษโปรต่อ
โอ้โห ไม่โทษคนเปลี่ยนเกียร์กลางเขาเลยนะ
โทษโปรต่อ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเปลี่ยนเกียร์ให้เป็นนะ โซ่จะได้ไม่ขาด เข้าไป test แล้วนะครับ กลับมาบอกว่าเปลี่ยนยกชุด <laughs> Thank you so much.
Okay, welcome.
อ๋อ
ไปไหนต่อ
tandem นะ
กลับที่พักว่าหรือว่าไปเที่ยวต่อ